โดยเนาะสบายดีเด้อพ่อพี่น้องเบิดสุขสุคนกลับมาพบกับพ่อเนาะกับบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อพี่น้องโดยสบายดีสามีโดย <laughs> สบายดีโอ้เฮ็ดหยังนี่
สบายดี
โดย
ซิดเบ็ดพี่น้อง
ชีเบ็ดบ่นี่ฮะ
แม่น
โอ้ คือหมานให้บ่แม่นก้อให้ไว้บ่นี่
ให้สิไปลงเอาปลาเกาะไว้เนาะพี่น้อง้
<laughs> โอ หมานขนาดพี่น้องเอ้ย
ซิดเบ็ดเอาปลาในหนองลงเบิ่งพอปิ้ง
เอาเด้อดิ
กด
โอ้เก่งเด้อพี่น้องเอ้ย ฝีมือล้วนๆเลยเนาะ
แม่นขี้มือล้วนๆ
ฝีมือล้วนๆไปพี่น้องเอาสบายดีพี่น้องคนใหม่อยู่นี่เนาะ
โดย
โอ้ย
สบายดีเด้อสบายดียามค่ำๆเนาะอยู่ในเฮือนในซานสมเมเองนี่แหละ
โดยสบายดีเด้อพี่น้อง แมน
มื้อนี้พามาสิบเอ็ด
ปล่อยเองกินเอง
แม่นปลาเบาตามมาปล่อยตั้งแต่ต้นเดือน6พุ่นแล้วเนาะ
แมนแมนแมน
แม่นบ่เดือน5เดือน 6มันน่ะเนาะ
มาเบิ่งน้ำกันพ่อพี่น้อง
มาเบิ่งถ้าได้ตัวนี้ว่า
ว่าเพิ่น สิได้อีกบ่เนาะ
สมเมลได้ใส่เอาเองเนาะ
เอ้า เอ้าเอ้าโอ้
โอ้ตัวใหญ่พี่น้อง
ปอลงแป๊บเดียว โอ้
ตัวใหญ่กว่าหมู่เลย
โอ้
ขนาดสำเนียงพอปิ้งเนาะบ่าวตา
โอ
จับ้ดีๆหมานอยู่
นี่พี่น้อง โอ
บ่งามดอกทางกินมานบ่เนาะ
้ เวทอะมีของดียังบ่นี่เหรอ
เอ้าปลามันยัง
ปอลงแป๊บเดียวเนาะ
อันนั้นปลายังบ่ได้เคยใส่เบ็ดจักเทื่อมันยังบ่ลื้มถ้ามันลืมก็สิแหแม่น
โอ ยังบ่ลืมบ่
เซียนปลานี่บ่เนาะ
โหด เกาะขี่ชายเดือนเองอีกได้พี่น้องเอ้ย
อ้าวขี้กระเดือนมันดอกแดกเลยต้องเกาะเป็นหันเป็นหันอันนี้ไปเนาะ
บ่ให้โชว์สีมือแน่บ่นี่
แป๊บนึงสเมยังม่วนอยู่สเมอยากได้ตัวใหญ่ๆก่อนเนาะ
แป๊บนึงดิ ได้ตัวใหญ่เพิ่นว่าเนาะ
ปลามันเป็นน้ำผดอยู่ลุ่มหั่นน่ะเอาละนะ
อะไรเพิ่นว่าโอ้เมื่อคืนนี่ไวดีเด้พี่น้องบอดปุ๊บ
ปอดลงปุ๊บมาปั๊บเลย
จวดแล้วเนาะ
อยู่ทั้งพื้นนะเป็นผดอยู่นะปลาใหญ่เลยนะ
เบิ่งเนาะ
เอานิ่งแล้วบัดนี้
พูดโอ้ตัวนั้นเป็นพดไปอยู่
นั่นแน่ก็อยู่ปลาใหญ่ได้อยู่พื้นนะ
หรือว่าอันใส่เดือนเฮาสลบหรือบ่เนาะมันบ่ตีงบ่
จังว่า ถ้าขี้กระเดือนตัวเก่าแล้วมันก็บ่อยากถึกปานใด
อะไรก็เปลี่ยนใหม่ตัวซะเนาะ
เปลี่ยนตัวต่อตัวปะ
ขี่จะเดือนหรือว่าใส่เดือนพี่น้อง
ใช่เดือนถ้าเอากุ้งสีก็ได้แต่ว่าเราบ่มีกุ้งเนาะก็เลยต้องเป็นขี้กระเดือน
โอ้เอากุ้งซีดก็ได้บ่นี่เปลี่ยนบ่เปลี่ยนใหม่บ่
แม่น แป๊บนึงแป๊บนึง
ฮะคือนุ่มเลยคือนี่เนาะ แต่
เป็นผดอยู่ทั้งพื้นค่ะนะ
ถ้าว่าขี่จะเดือนมันตีงมันก็สิ
บ่ ลองเอามาเปลี่ยนใหม่มึงเนาะ
ถึกดีได้เนาะ เบิ่ง
เห็ดแบบขี้กระอัน
แม่น
เหยื่อลอยอะนะ
ขี่จะเดือนเพิ่นก็เกาะเองได้พี่น้องเอ้ย
เอ้าหลุดบ่ต้า
โอ้ ฮะ
หลุดแล้ว
รุดบ่โอ้แน่นอนหลายพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่เนาะ
เมื่อกี้ไล่กินน้ำอยู่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ผู้เนาะบอลเป็นผดนั่นน่ะ
ลีลาการอัน
ปลาอยู่ตัวนี้
ตกเบ็ดเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เอาแล้วเอาแล้วไปแล้วไปแล้ว
อึ๊บ
อีกนิด
เฮ็ดว้ายพลาดแล้วบัดนี้
อุ้ย มันยังกิน้บ่ขากแล้ว
โอ ยมันยังกินบ่อันเต็มปากมัน
คาบไว้ซื่อๆ เงียบลงก่อน
โอ้โอ้ดึงอีกแล้วเราโอ้ปบเราว่าก้อหูโอ้
ไปแล้วนะไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ได้แล้วแต่ตัวนี้บ่ใหญ่บ่ได้เนาะ
เนมน้องก็บ่อยากทันพี่น้องเอ้ย
ลีลาการสิดปลาเด้แต่ตัวใหญ่อยู่
แต่ตัวใหญ่อยู่บ่
จำนี้ก็พอดีปิ้งอะเนาะมองแต่สิดมันมือไปมาสิหลายแล้วเด้อ
เบิ่งจับหน่อยเบ็ด เกาะมือเนาะ
เกาะมือ นี่เนาะ
ได้แล้วพี่น้อง
แต่พอปิ้งอยู่เปลี่ยนขี้กระเดือนก่อน
เสียจักโตมานี่
ให้บ่าวตาเอามือกินอยู่หน้าน้ำเนาะ เอาคนละ
เอาคนละ 2-3 โตก่อน
6 4-5 โตพอได้ปิ้ง
เนาะนักน้อยมือกันบุญมือศีลมาจากได้อีกเด้อเนาะ
แม่น
พอแล้วก็ใหญ่ไว้ขนาดเนาะ
ใช่ไหม ใหญ่ไวอยู่ การเกาะขี้กระเดือนหั่นนะ
โอ้ใส่เดือนเพิ่น
อย่ามันเปื้อน
พี่น้อง เอาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนำกันเนาะจังหน่อยสิว่าสามีเพิ่นนั่นขี้ตัวได้ว่าเฮ็ดบ่เป็นเด้นี่เก่งเด้อเนาะพี่น้องเอ้ย
ใช่ไหม ถ้าโตบ่อันถ้าโตโคตรบ่ดอกแดกนะสิเสียบแต่หัวลงแต่นี่มันดอกแดกเลยต้องตัดกระโตเป็นครึ่งเป็นครึ่งไปเลย
เนาะ จากมือใส่เบ็ดกบให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งปะเนาะ
ถ้าน้ำแห้งก่อนหัวน้ำมันยังหลายอยู่นะนาเซาเมนะแม่นน้ำยังเต็มอ้ยู่
น้ำยังหลายบ่ โอ เอา
มา
ลองเบิ่งอีกสักบัดนี้เอาเนาะพอตามายืนให้กำลังใจครับ
<laughs> บ่ตาบ่ต้องเฮ็ดดอก
เนาะ
ม่วนสิเอง
โอ้ไปชักยำยางอยู่เนาะในเหยื่อเพิ่นก็เอา
ลองเบิ่ง
โอ้
ไป
โอ้โห
อุ้ย โอ้มันคาบซื่อๆเนาะ
โอ้ เนาะ
ลองเบิ่ง
อันลูดลงอีกลูดลงอีก
ระวังซิดอันงอนกันเนาะ
เบิ่ง
เดี๋ยวนึง
สิบอกเวลาอัน
เอากับมันหูดขึ้นน้ำซื่อๆแหม
ดึง เวลาดึงปลาขึ้นมาน่ะเนาะนี่มันสัตว์เข้ามาใส่ตัวเองเนาะโอ้ย
เอาไหมเอาไหม
นั่นมันคาบปลานะ
จุ๋ม
วีมาข้างๆไปสิเนาะ เกี่ยวมาข้างๆไปสิ
ล้างมือก่อน
เมื่อกี้นี่กินไวขนาดถิ่มป๊อปลงสัตว์กากเลยเมื่อกี้นี่
มันคาบซื่อๆเนาะยังพันถึงหมักเบ็ดจ้ะ บ่ตะคือยกๆอยู่ในกอนี่ไหม
ใส่
ลงมาเบิ่งนี่
น้ำโอ้ไปเร็ว
ได้บ่
จิกเร็ว
ไปบ่
เอาดึงขึ้นมาบ่เลย
ไม่ใช่ แล้ว <laughs>
โอ้ย มันดึงอันพองอันนี้สิเนาะ ดูว่าขี่งัวเบิดแล้วบ่
ขี้งัวหมดแล้วบ่จังเนาะพอเอาขี้งัวลงมาใส่ได้
นี่มันยังบ้วนอยู่ฮะ
บ้อนบ่ได้บ้วนแม่นกินหมักลำไย
เนาะ ตัวใหญ่นะมันมักอยู่เลิกเนาะ
แม่น
โอ้
ตอดแล้วตอดแล้ว
ผู้ ทางในผู้ คักอะไรพี่น้องเว้ย
เอาเงียบสงัดเลยเอาขี้งัวลงอีกบ่
เด้
อุ้ย มันขึ้นมาบ้อนซื่อๆบ่ตะ
เนาะ มันเหียบขี่จะเดือนเขาตายแล้วเนาะ
บ้าขี้กระเดือนก็ตายตั้งแต่ตอนใส่พุ่นแหละเนาะ
โอ้ย แม่นบ่ มันเหียบขี่จะเดือนเมื่อกี้ดิ
หั่นน่ะ
เดี๋ยวเบิ่งเนาะเดี๋ยวบอต้าตั้งกล้องไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย ว้ายเนาะบอต้าก็ปวดกันนี่นี่ โอ้ เก่งเนาะสามีเพิ่น
โอ้บ่กินเบ็ดบ่ตาขึ้นมาลอยน้ำดินอยู่
ฮะ
ขึ้นมาบุยอยู่แต่บ่กินเบ็ด
มันคือเก่งแท้เนาะ
สงสัยอิ่มแล้วบ่จ๊ะ วิธีล่อปลาต้องเฮ็ดไม้ยอกๆหึ
จังได๋ติดตาดิบ่ โอ้เนาะ
โอ้มืดสรุปเนาะบ่ตามองแต่ซิดไปซิดมาว่าค่ำเติบได้นี่ค่ะ
ฮะ มันเป็นจังได เบิ่
สงสัยหมดขี้งัวมันบ่มา
งเนาะโอ
ลองเบิ่ง้
นี่เพิ่นพี่น้องเหยื่อเพิ่นเฮ็ดลุ่มปุ่มอยู่เนาะ
เอ้าก็ลงปุ่มแล้วก็ได้นะ
บ่
ปล่อยลงไปสิไปเอาขี้งัวมาอีกอะ
เอาเนาะ นี่ เอ้า
แน่
ดึงบาเดียวพี่น้องเอ้ย
เบิ่งสเมซิดได้เองจากโต๊ะเลยเนาะ
นับเด้อ
2 4 5โต๊ะ เอามาบ่อนมันบ่อนนี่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 
หาโต ดิ
ไปเนาะแม่บัดนี้
เฮ็ดเอามันยังบ่กระตุกแฮง
ไปเนาะแม่
เฮ็ดบาดนี้ยัง
เอ้า
อึบบ่ใช่ว่าพองหมุดแบบนี้นี่ปึ๊บ
ไปเลยเอ้า
โอ้ย มันยังคือประมาณได้ปะ
อ้าวบ่ตาจะได้หมูปิ้งอยู่บ่บัดนี้เอ้า
หรือ ว่ามันรักแล้วบ่เนาะ
ยังปลาหากะลงเบ็ดมื้อนี้มื้อทำอิฐบ่ทันรักดอก
มื้อแรกบ่ หรือว่าเหยื่ออันบ่ตาตายแล้วบ่เนาะพี่น้องฮึ
แม่น เอ้าได้แล้วบ่ ได้อยู่ติเอาขึ้นดู
จังว่า
ลองเบิ่ง
ยังบ่แน่น เปิด1 2 3โอ้ย
เดี๋ยว เบิ่งเหยื่อก่อน อู้บ่ตาสิได้กินย้อนอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เฮ็ดเอาอีกแล้ว
เอาไหม
ใช่ยัง
เอาขึ้นโลดมันไปไกลแล้ว
เบิ่ง ปี๊ดเอาเลยฮะ
โอ้ย้อนว่าลิ้นเท่านั้นแล้วเวลาดึงปลาน่ะดึงขึ้นบัดเดียวดึงแก่น่ะมันก็สิปะแต่ปากมัน
เบิ่งฮะ โอ้ตกลงว่าสิสอนสามีบัดนี้สามีเป็นคนสอนบัดนี้พี่น้องเอ้ย
บ่ ได้กินย้อนดอกบ่ตานะ
นี่
<laughs>
โอ้ตัวใหญ่แท้ๆพุ่นน่ะ
โอ้ ปลายังไงน่ะคือสัตว์ไปบูดๆนั่นน่ะ
จักจะว่าบ่คอไปจัก
จากมีหลายปลาเด้ ปลาดุกก็ตัวใหญ่เติบแล้วก็ปลาในปลาเต็ม
โอ้ยปบอีกก่อนพี่น้องเอ้ย
เอาเลยเด้อเอาเลยเด้อ
ดี เฮ้บ
ไปไหม ไป
เฮ็ด โอ้ยโอ้ปลาดุกบ่
ปลายังคือสีดำ
ปลาดุกถ้าพ่อเอามาปล่อยให้จัก
แม่นซะบ่
เบิ่งด้วย
เบิ่งลองเบิ่งสิมากินอีกบ่ ปลาบูก็ใหญ่เติบได้
มีปลาบูพร้อมบ่
แม่นปลาบูสิไปโตเท่าพอ้มาปล่อย
โอ มีปลาบูพร้อม
จักปลายังกันแน่วะ
เนาะสัตว์บูหรอกเลยนี่
เอานะเอานะเอานะ
อู้
โอ๊ยบ่แม่น
ฮึบ เฮ้ยโอ้ย
โตกับ ปลาปลาตัวนี้
บ่ทันซ้ำเนาะ
เพราะว่ากี้เนี่ยโตดำๆหานันปลาอย่างวะ
โอ้ยยันปลาบูอันแล้ว
ปลาบูเนาะลองเบิ่ง
นี่ ตัวเก่าไปจัก
อุ๊ยบ่แม่นปลาปาก
ได้แล้วโอ้มานเว้ยเนาะเพิ่นมานบ่ท่าบ่ยอมเนาะพี่น้องเอ้ย
อ๋อปลาอย่างกี้นี่คือโตดำๆเนาะหรือว่าปลาขอบ่
บ่ย่านอันเป็นปลาบู
ปลาบูบ่พ่อปลาบูมากินเบ็ดกันนะ นี่ปลาตายังไม่จะกระโตเด้อ
เบิ่งข่อยสิใส่ไหม
เดี๋ยวเปลี่ยนใส่ก่อน อ่ะ
บ่ยอมเลยบ่พี่น้องบ่ยอมแพ้เนาะ
อุ้ยตัวนี้นั่นตัวใหญ่ค่ะอะไร
ตัวใหญ่บ่
โอ้ นี่
โอ้โหกลัวผ่ามือเนาะ
แม่น ไปยิงมัน
นี่มาสูตรบ่ท่าบัด
ปลาตายใช้จากโตสเมได้หา6โตเลยเด้อ
นี่บ่าวต้าสิเอาตัวบอลเป็นพองหล่นเนาะ
เอาลงเลิกๆมันจึงได้ตัวใหญ่ไปมัน
นั่น ออกไม่ออกไม่ก็หูเลยเนาะ
มาอย่าลากใส่กับน้ำเอาขึ้นก็ขึ้นเลย
ปึ๊บ เอาหามันบ่แน่นเนาะ แต่มันแน่นตึบๆนะคักอยู่
โอ้ยบ่ตาเห็ดย้อยนั่นนะมันก็คาบแต่ขี้กระเดือนหั่นแหละเนาะ
แม่นจะบ่
แม่นบ่ตาเห็ดย้อยจังซั่นเลย
หนึ่ง
อายได้สิปลาบ่ได้จักตัว
สอง
ใบจมูกอ้าวลูกอุ้ย
โอ้
เดี๋ยวอย่าเอาไปเกลือขี้ตม
โอ้ โอ้โอ้
เอามา
เอาไปจับได้มั้ย
โอ้ย เดี๋ยวตัวใหญ่อยู่พี่น้องพอปาก
หายอก พอแล้วมั้ง เนาะมันหลายตัวเลยเด้
บ่ เอาลายโตก็ยังทำบ่ตาเด้ พี่น้องตัวใหญ่เติบบ่ตาตัวใหญ่อยู่
เนาะ พอแล้วก็ใหญ่ไวเนาะ
แม่น
แป๊บเดียวเนาะจักอันฮอดหรือบ่2 เดือน
เอามาก็กลายแล้วตั้งแต่เดือน6
กายบ่ แม่นบ่
เฮ้ยเดือน5แม่นบ่
เอ้ยเนาะ
เดือนหยัง
จักเลย ก็คือว่ายังบ่โดนปานใดเนาะ
นี่ก็เดือน 8 แม่นแต่ว่าป้ามันใหญ่ไวพอซื้อมาก็มันตัวใหญ่แล้ว
มาก่อนเลย
ตัวใหญ่ค่ะอะไรตัวเนี้ยปิ้ง
ปิ้งตำถั่วเนาะ
2 4 6 7เอาอีก เอาอีกเอาอีกอันนั้น7ตัว
เอาบัดนี้เจ้าบัดนี้
<laughs> จะเพิ่นม่วนจังได๋
<laughs> เนาะเบิก
มันเคยได้
บ่าวต้า
อยู่ซื่อๆบ่เป็น
สิเอาบอลนั้นมันแบบเป็นพองเลยมันตัวใหญ่ดีเนาะ เออ
เอาเบิ่งมื้อนี้ลองฝีมือกันเนาะ
แม่น
ไปใช้หลายกว่ากัน
บ่ยอมพี่น้อง
ปลาทางปลาใหญ่มันดูดขี้ต้มนะน่าสิเป็นปลานิลหรือบ่ก็ปลาพวกปลาดุกปลาบู่หยังประมาณนั้น
แล้วก็
ปลารวมมิตรอ๋อจังสิกระเดือนเข็ดจังซั่น
จับอยู่ข่อยสิไป
เอาใหม่ดูขี้กระเดือนมาแหละ
ยังอีกตัวนึงเนาะ
เอามาใส่ใหม่นี่ ขี้กระเดือนต้องแต่งเนาะนี่มันบ่กิน
เอานี่ยังอีกหัวนึง มาสิใส่เพิ่มให้มันใหญ่ๆ
ก็ให้มันจำจนมันนะ
เอ้าบาดนี้ ไปเลย เอาจะจ่อเลยบ่เนี่ย
ปล่อยลอง
อ๋อดู ตอนนี้กับบรรยากาศ ตอน6 โมงเนาะพี่น้อง
คำสรุปแล้วเนาะว่าเขาหนนะเคี้ยวเขาเลยเนาะ
แม่น เนาะคำ
บรรยากาศดี
จะลืมทึมชื่อเลย
มาแถวนี้อีก
ยังอีกขี่จะเดือนตัวนึงเนาะเบิดขี่จะเดือนนี่จังยาเนาะ
โอเคซันก็เอามาขี่กระเดือนเนาะ
เบิดขี่จะเดือนจังยา เบิ่งใกล้ๆน้ำกันก่อน
ผดบอก
โอ้ตัวใหญ่คักขนาดเลย ปล่อยแป๊บเดียวนึงนี่เนาะ โอ
ประมาณ2 เดือน้ปลายเนาะ2
เนี่ย
เดือนหา3 เดือนประมาณนั้น
ถ้าว่าอันนี้มันก็โอ้อยู่ในชำพามือได้พี่น้อง ถือว่าจำนี้ก็โอเคอยู่เลยนี่เนาะเป็นพอร์ตเป็นฟูไปอยู่
บ่ปลานี่มันทองลมนะ
หรือว่าขี่จะเดือนเฮามันสลบเลยบ่แต่บ่นี่ก็เกาะไหม
เอ้า ขี้กระเดือนมันก็ตายอยู่เดียวปะ
เกาะไหมบ่
เพิ่นเกาะขี้กระเดือน
เนาะ
คือหอยตองแต่งจังสิเนาะ
เอาเนาะสูตรไผสูตรลาวพี่น้องเอ้ย อ๋อเนี่ยเนาะข้าวนากะเขียวทุ่มอยู่เดี๋ยวบัดน้ำหน่อยจังสิพากันใส่เบ็ดกบให้
แม่น
พี่น้องเพิ่นเบิ่งเนาะ
เพราะอันนี้น้ำมันยังหลาย
จะมาคือเอาเหบ้านเอานี้จบบาดเดียวเลยพี่น้อง
เลือกปลดเลยเนาะเพราะว่าไปจากตัวน้อยตัวใหญ่
นี่
ว่าปลาเฮามันหลายน้องน้อยนะ
กามื้อนั้นข่อยซื้อมากะ 100,000หลายเด้
บ่ ส
รุ่นนั้น
ุดนี้เขาให้หลายเนาะ
แม่นเพราะว่ามันหลาเลยเด้ ตอนซื้อกันตอนหัวปีนะ มันยังเป็นราคาเนาะบ่ได้ขาย
ยังเป็นราคาซื้อแพงแต่ก็ได้น้อยเนาะอันนี้
แม่
ราคาส่ำเก่าแต่ได้หลายกว่าเก่า
โอ้ยบ่ต้าคิดว่ามีอยู่หมู่100ปลาย
บ่
แม่น
เอาเนาะสิเอาโตใหญ่ๆเอานี่เอาลงเลย
เอาตัวใหญ่แล้วเนาะตัวใหญ่นะมันกินอยู่เลิกได้เนาะ
จุ๋ม
ทำตัวน้อยนะกินอยู่ตื้น วิธีเอิ้นปลาเอิ้นจังไดก็
ไผสิเอิ้นปลาเป็นบัด
ฮะ ปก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 เขียวเนาะ
ไข่แล้วบ่
มาเคาะ
ถ้าแม่ว่ามันหมดอันนั้นเลย
หื
หมดขี้งัว
ยูนไปออกห่างๆมึงด้วย โอ้เนาะ
หมดขี้งัวเลย
จากเบิดบ่เบิดแล้วเนาะ <laughs>
เอาขี้งัวลงมาใหม่ปะ
เอาขี้งัวอีกบ่เด้นี่บ่นี่บ่นี่ บุ้ยเลยคือนี่เออ
พันมันอยู่บ่
คือว่าแล้วมันค่ำแล้วมันก็อยากนอนเลยเนาะ
ปลามีนอนใช่ปะ
โอ้ พอค่ำก็อยากหลับอยากนอน
เพราะว่าตอนมากินขี้งัวนะสิแบบมายุ่มๆแล้วก็ยุ่มกินเบ็ดพร้อม
หรือว่าเอาอีกบ่
เอาขี้งัวมาอีกเด้
เบิ้งเดี๋ยวบ่ตา จะเอาขี้งัวทิ่มลง
ขี้งัวก็เอาตัวเปียกแล้วว่า
<laughs>
พูนไปส่วนเอาตัวเปียกพูน
ตกลงสิเอาลายเลยบ่นี่
เอาส่วนหนึ่ง
เหยื่อสิเบิดระยะดอกมาทำนี่ก็พอแหละ
ฮะ
บ่ตาเอาบ่ลายตัวดอกเนาะ มันนี่มีปิ้งไก่พร้อม
โอ้เพิ่น สิทธิ์บ่ได้ก็บ่ได้กิน
เอาซีมนี่ชื่อเนาะ
อันนี้ลองสิทธิ์เบิ่งซื่อเนาะอยากรู้ว่าปลามันใหญ่ส่ำใดแล้ว
แม่นมื้อหน้าจัง เอาใหม่ เด้เริ่มมีแววแล้ว
เริ่มมีแวว
เออ
แล้วดึงอันสายได้
ใจเย็นๆใจเย็นๆเบิ่งอย่าเบิ่ง
ต้องลองเฮ็ดคือมันมีเหยื่อ
จะไปเอาขี้ งัวมาลงอีกเนาะ ถ้าว่าบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนำพ่อพี่น้องมูลแหละเนาะ ถ้าว่าแบบสุภาพในก็มูลงัวพ่อพี่น้อง
มูลงัวว่าซั่น
วัวเนาะทางภาษาไทย <laughs> เบิ่งเอาก่อน ใช้เอาตัวเปียกๆแล้วบ่
เปียกๆก็เอาตัวยับทางในพุ่น
งัวมันงัวสิบ่ไทยงัวสิบ่ใส่อันบาทาลูกพัดใส่จ้ะบัดนี้ <laughs>
มาตัวนี้สิได้บ่เนาะพี่น้องมาลุ้นกัน
เออ ไป
ได้แล้วเนาะ
โอ้
โอ้แฮงตัวใหญ่พี่น้อง
ตัวใหญ่เนาะ โอ้ตัวใหญ่มันกินอยู่เลิก
นี่ ตัวใหญ่กินอยู่เลิกเนาะ พอได้ปิ้งอยู่พี่น้องได้ปิ้งแรงแล้วมื้อนี้
นี่ เออ
ใหญ่ไวอยู่เด้
ใหญ่ไวขนาดเอาอยู่มาปลดมาเดี๋ยวมันเบ็ดต่ำมือ มา
จับไว้
เอา เหยื่อชุดท้าย ก็อุ้ยเอาไว้มือฮอตอันมือบุญก่อนเนาะ แม่นแม่น <laughs> เพราะว่ายังหลายมืออยู่ ดู เพิ่นมาเอาผู้ละจักโต สี่บ่
เด้หมดแล้วนี่
<laughs> แต่ได้ชิดเลยก็ปวด
ตึกกดขี้กระเดือน
<laughs> บ่อยากย่า ตัวสุดท้าย
ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพี่น้องผู้
เอาตัวใหญ่ๆแล้วเด้อ ฮะ
ยันบ่มักขี้กระเดือนเนาะเพราะว่าเราสิเบ็ดไปเราก็ต้องไปล้างปากล้างคอมันก่อนสิปิ้งเอาไปปิ้งสุกอีกเนาะ
เม
เพราะฉะนั้นบ่ได้เป็นตาขี้เดียดขนาดนั้นเนาะ
เพราะว่าบางคนก็เอาหัวอาหารเนาะชิดนะ เอ้าอยู่กินแบบบ้านๆเฮาเลยพี่น้องเอ้ย
แม่น แต่เราเคยหากินจังซี่เนาะคือไปใส่เบ็ดกบให้แกเลย
โอ้ยอ่ะ แม่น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 เอาลงเลย
อันนี้เราใส่เบ็ดปลา
นี่ละเฮ้บ
เงียบสงัดอยู่ล่ะ
พ วกมันอาจจะเป็นปลาบูพวกมันน่ะแม่เอ้ยดำเนาะ
แม่นใหญ่เติบได้
เนาะ สบายดีแม่
สัตว์ไปบูดๆเลย
เนาะ เออว่ะ ก็ยังบ่ได้ฮอดนั่นเดือนเนาะแม่เนาะอันโต โอ้บ่โตก่อนนะฮอดได้เนาะ2 เดือนบ่ โอ้2 เดือน โอ้เนาะก็ถือว่าธรรมดาเด้นี่ ปลาหน้าบ่ต้าห้วย2 ปี อ๊บตัวนี้คือสิตัว <laughs> ใหญ่ โอ้ยคิดปลามันดึงเข้าตัวเองเนาะโอ้ย
มีแต่ปลาปาก เอาสิซิดไปหาหมูมันก็ถึกหมูตัวเนาะ
เอาพอป่ะนี่ เนาะ
อีกหน่อยนึง
อีกอันนึงโอ้
ได้ซิดเบ็ดแล้วก็ม่วนเพิ่นแล้ว
ได้เรื่องสามีเพิ่นเนาะ พาไปหาหน่อไม้ก็บ่ได้จะขึ้นมาง่ายพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวยังม่วนวะ
จากมือก่อนสิเอาเพิ่นไปดงน้ำเนาะ
เริ่มมาแล้ว เรือสิเขาเด้อดง
ไปบ่ อยากไปบ่
โอ้มันไกลก็เมื่อยตัวเองแล้วเนาะ
ขี่รถไถเนาะ บ่แม่นสิย่างบ่
บ่ หาน้ำหอยน้ำหองน้ำนายังใครได้เขาบอกแล้วเขาดง
บ่
ก็เหียเขาดง
อยู่พุ่นหน่อไม้ไล่เด้แต่ผู้ใดเล่นบ่ไหวนี่บ่เป็นแต่ไปเด้หน่อไม้ไล่
เบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่
ย่านเนาะ
มันไหลวะ
ปุ๊บโอ้ตัวใหญ่ขนาดคือนี่
หลุด
อ๋อโธ่เอาลงไหมลงไหม เฮ้ยบ่ยอมคือนี่ตัวใหญ่แฮงอีหลี
ขี้กระเดือนเหียนแล้ว เหียนแล้วมันสิกินอยู่บ่
ฮะ
ขี้กระเดือนเหียนเลย
กินเนาะ เมื่อกี้นี่ยังกิน บ่แล้วก็เบ็ดเฮาบ่คมเนาะ เบ็ดดวงนี่ แม่นไผเฮ็ดให้นี่ฮะ
แต่ปีกายเนี่ย
แม่นไผเฮ็ดให้
โอ้ยกับการเบ็ดวอตาแหละเบิ่งจนแหละจนดำเลยพี่น้องตั้งแต่ปีกายเนาะ
เนาะ นี่
เห็นสามีมักใส่เบ็ดก็เลยเห็ดเบ็ดมาให้
แม่นเฮิบเอาแล้วพี่น้องฮึดโอ
เอาเลยเอาเด้อ จน้ลาก
ตัวใหญ่แท้
ได้อีกบัดแห่งใหญ่
โอ้โห
เม็ดตัวใหญ่ๆโอ้ตาย
เนาะ โอ้จ้ะ
เป็ดตำมือแล้วบ่วะนี่
อันนี้แม่นเบ็ดตามมือแล้วบ่ฮะเด้ เนาะ เบ็ดบ่ตามเรือนเก็ดมัน
น่าสิเป็นเบ็ดแต่ยาดอก
เบิ่งเบิ่งขี้แลกันนี่
โอ้ตัวนี้ใหญ่คักเลยพี่น้อง ฝ่ามือ
ปอฝ่ามือเลยเนาะ
ซ้ำบ่เกือบซ้ำเนาะซ้ำมาเลยเป็นจังสิบ่ซ้ำเบิ่ง
เกือบ เมนซ้ำเลยเว้ย
นั่นน่ะ เบิ่งปลายังอันนั่นก็ฝ่ามือเลย
เอาพอน้องน้อยเบ็ดสิตามมืออีก
ได้ตัวใหญ่พอใจเลย
โดยเนาะเอาถ้า คลิปนี้ก็
อ้าวแฮงอะไร
คิดปลาให้พี่น้องก็
แม่นพามาซิดปลา
จังใดเนาะก็อย่าเผาดราม่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เฮ็ดจังใดการหาอยู่หากินเนาะ
แนวหาอยู่หากินเฮาเนาะคันซั้นเฮาก็บ่เลี้ยงไว้กินแหละเนาะ
โดยตึกเบ็ดหาอยู่หากินมันก็
แม่น
เอาเนาะก็ มีเคาะขี่จะเดือนใส่เด้แล้วก็จับปลาเป็นๆดองแดงสิแหละพี่น้องเอ้ย
นี่เนาะพี่น้องมีตัวใหญ่ๆเลย
พูดนะเป่าเนาะ
ใหญ่มันดีด
อุ้ยดองๆเลย
นี่ มีตัวใหญ่ๆ
เบิ่ง โอ้โหนะทั้งเบิดทั้งมวลนี่10ตัวเนาะ
แม่น 10 โตพอ้ดีคนละ 5 โตั
โอ ปั่นก นผู้ละ5เด้อ
โอเค
ผู้ห้ามขี้โกงเด้อ
ตัวน้อยเนาะบ่ตาได้ตัวน้อยบ่เนาะ
โอ้ เนาะ
<laughs> ส่ำกัน
แม่น
อุ้ย
เฮ้ยเอาจับใช่แม่มันลงไปนะ
ส่ำฝ่ามือเลย
แม่
ไป
ไป
ไม่ใจเนาะ
บัดนี้
แสดงว่าบ่ตาได้แค่จักโต
2
เดี๋ยวตาได้2สามีได้8เนาะแต่สามีให้เพิ่นเอามากิน
เอาผู้ใดได้2ตัวก็ให้2ตัวบ่
โย่ซิดบ่ได้
เนาะ ได้2ตัวก็ให้2ตัวพุ่นนะ อ่ะไปซะโอเคมันคำเลยเนาะ
แม่น
กะจังใดกะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็คือว่าแหละพ่อพี่น้องก็
โดย
อยากให้พ่อพี่น้องเนาะได้เบิ่งได้ชมบรรยากาศ ต
ตอนปล่อยก็ให้เบิ่งแล้วบัดนี้มาเบิ่งตอน
อนแม่ ตอนเอาเนาะ
ใหญ่อีกเนาะว่า
ตอนกินบัดนี้
ใหญ่พอกินหรือบ่
ตอนนี้ก็เขียดแฮกเขียดแฮกก็เริ่มห้องเนาะออกแอกแอกคำมืดอะไรก็โอเคเด้อเนาะพ่อพี่น้องจังใดก็ขอบบุญขอบคุณเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมเข้ามาเป็นกำลังใจให้แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวต้าไปคลิปนี้ก็จังใดเนาะก็อย่าเผาดราม่าเด้อเนาะพ่อพี่น้องเจ้าสบายด
โดย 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 สบายดี
บ๊ายบายพ่อพี่น้อง
ี